สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ VI Station สถานีคนรักการลงทุนเน้นคุณค่า วันนี้เราจะคุยกันเรื่อง KKP ธนาคารที่มีเครื่องยนต์คู่ สินเชื่อเช่าซื้อรถ บวกรายได้ตลาดทุนจากฝั่งภัทร จุดแข็งคือปันผลสูง และมูลค่าหุ้นยังไม่แพง แต่ก็มีประเด็นต้องเฝ้าอย่าง NPL สินเชื่อรถ และวัฏจักรตลาดหุ้นไทย เริ่มจากโครงสร้างรายได้ก่อน KKP ฝั่งธนาคารทำสินเชื่อเช่าซื้อรถเป็นแกนหลัก เสริมด้วยสินเชื่อ SME และสินเชื่อที่อยู่อาศัย ใช้กลยุทธ์ดอกเบี้ยเงินฝากที่แข่งขันได้ เพื่อดึงแหล่งทุน ส่วนอีกเครื่องยนต์คือธุรกิจตลาดทุนภายใต้แบรนด์ภัทรครอบคลุม Wealth Brokerage และ Asset Management งานที่ปรึกษาทางการเงิน รายได้ค่าธรรมเนียมจะแรงขึ้นมากในช่วงตลาดหุ้นคึกคักทำให้กำไรทั้งกลุ่มเร่งตัวได้กว่าธนาคารทั่วไปเมื่อวัฏจักรตลาดเป็นบวก ตัวเลขโดยย่อ ตอนนี้ราคาหมุนแถว หกสิบ ต้นๆ พูดง่ายๆ คือยังต่ำกว่าค่าเฉลี่ยระยะยาว พี อี ประมาณ เจ็ดถึงแปด เท่า ถูกกว่าแบงก์ใหญ่หลายตัว พี บี วี ราว ศูนย์จุดแปด เท่า ยังต่ำกว่า book ปันผลเด่นระดับ เจ็ดถึงแปดเปอร์เซ็นต์ ROE ราว สิบถึงสิบสองเปอร์เซ็นต์อยู่ในเกณฑ์ดี จุดที่ต้องจับตาคือ NPL สินเชื่อรถที่สูงกว่าบางธนาคาร แต่แนวทางคุมความเสี่ยงเริ่มเห็นผลทีละนิด ขณะที่รายได้จากฝั่งตลาดทุนจะกลับมาชัดเมื่อเซ็ตฟื้นตัวและ volume คึกคัก ข้อดีที่ทำให้น่าสนใจ หนึ่ง. ปันผลสูงมาก เหมาะกับคนที่ต้องการกระแสเงินสดจริงจัง สอง. มูลค่ายังไม่แพง ทั้ง พี อี และ พี บี วี เผื่อความเสี่ยงไว้พอสมควร ถ้าคุม NPL ได้ หุ้นมีโอกาสถูก re-rate ขึ้น สาม. มีเครื่องยนต์ที่ สอง จากภัทร พอตลาดทุนเปิดโหมดบวก กำไร KKP จะเร่งกว่าแบงค์ที่พึ่งรายได้ดอกเบี้ยล้วน และ สี่. ด้วยสเกลระดับกลาง การปรับทิศทางหรือออกผลิตภัณฑ์ทำได้คล่องตัว ด้านความเสี่ยงสิ่งแรก